สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดฮอร์โมนไข่ครับพี่น้อง ฮอร์โมนไข่นะครับ ทำไปเพื่ออะไรทำแล้วได้อะไรนะครับเฮาก็สิเฮ็ดเพื่อว่าเฮาสิเอาฮอร์โมนนี้มาฉีดพวกผักผลไม้ต่างๆในสวนของเฮาแล้วก็ที่สำคัญเฮาจะทำ ไปฉีดข้าวที่นาน้ำเด้อครับทุ่งนาน้ำเฮาเฮาบ่มีเงินซื้อปุ๋ยครับเฮาสิเฮ็ดฮอร์โมนไข่ไปลองฉีดเบิ่ง เอาว่ามันสิงามบ่ลองเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือไข่นะครับต่อหนึ่งครั้งเราจะทำก็คือไข่สี่ลูกนะครับพี่น้องไข่ไก่เฮาเนี่ยครับสี่ลูกเนาะ อันที่สองครับนมเปรี้ยวเนาะครับนมเปรี้ยวหนึ่งขวดเล็กประมาณนี้เด้อครับเด้อหรือว่าผู้ใดอยากได้ขวดใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับผม ครับประมาณนี้ก็ได้อันดับที่สามก็คือผงชูรสผงชูรสหรือว่าผงนัวบ้านเฮานี่เองครับพี่น้องผงนัวอันดับที่สี่ อันดับที่สี่เนี่ยก็คือน้ำตาลอุ้ยลมแห้งขวดลม อันดับที่สี่ก็คือน้ำตาลน้ำตาลแบบบ่ฟอกนะครับบ่แม่นน้ำตาลแบบฟอกขาวถ้าเป็นน้ำตาลแบบดำอ่าแดงๆอย่างยังดีนะครับเด้อถ้าบ่มีนี่เฮาใส่เป็นอ่า ไอ้น้ำตาลไอ้ที่ว่าเป็นหน้ากากน้ำตาลก็ได้ครับแต่ว่ามันสิย่อยสลายช้ากว่าน้ำตาลหมู่นี้เนาะ บัดนี้เฮาจะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับอันดับแรกเนาะเฮาก็สิตีไข่เลยครับพี่น้อง ตีไข่ลงไปเลยสี่ลูกเนาะครับ ครับทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยครับอันนี้ ตีลงไปเลยครับ ตีลงไปประมาณนี้เลยครับ ปึ๊บคลิปนี้อาจสิยาวเนี่ยเด้อครับเพราะว่าการเฮ็ดการตีแต่ละอย่างมันก็สิไข่มันก็สิช้าเนี่ย พอตีไข่เรียบร้อยแล้วครับ เอามาคนให้เข้ากันเด้อครับ คนให้เข้ากันคือจังเฮาสิไปเจียวคือสิไปตุ๋นนี่แหละครับ คนให้เข้ากันให้ดีๆเลยครับ ตีให้ละเอียดเลยครับ ก็คนไปเรื่อยๆครับผม พอได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะเฮาก็มาทำการเติมนมเปรี้ยว เจาะนมเปรี้ยวใส่เลยครับ เทลงอย่างนี้เลยนะครับเด้อ เทนมเปรี้ยวลง ปั๊บ หนึ่งขวดนะครับนมเปรี้ยวยี่ห้อเอียงกระไดเด้อครับพี่น้อง โอ้เป็นตาแสบคักเนาะ <laughs> เอาไปทอดกินแล้วมั้งเนาะ เอามัน พอได้จังซี่แล้วครับพี่น้องเฮากะ ตีไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะวันนี้เฮาก็จะมาใส่ด้วยผงนัวครับผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองนะครับ ผงชูรสเราจะใส่จำนวนสี่ช้อนเหมือนกับไข่นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะปิดฝาก่อนครับ พอได้ตามนี้แล้วเนาะ เขาก็คนอีกครับคนผงชูรสให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง อ่ะลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับเฮ็ดง่ายๆ ตอนนี้เราเฮ็ดไปสามขั้นตอนแล้วครับ สามขั้นตอนแล้ว ขั้นตอนที่สี่เราจะใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลนี่บ่แม่นฟอกขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาะครับเนาะมันหาไอ้น้ำตาลไอ้ออก หมู่แดงๆบ่ค่อยได้ ใส่ไปคือกันครับสี่หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า สี่ครบแล้วก็คนครับ น้ำตาลกับผงชูรสนี่ถ้าเพิ่นเจอของ สิ่งของเข้าไปเนี่ยเพิ่นก็สิเป็นช่วยเหมือนไข่เป็นน้ำนะครับ เพิ่มปริมาณของไข่ขึ้นมาอีกครับก็จะกลายเป็นน้ำเนาะคือยังพวกผงชูรสน้ำปลาเนี่ยแหละครับ นมเปรี้ยวก็มีส่วนในของไอ้การ ย่อยสลายนะครับ มีเพิ่นพวกจุลินทรีย์ครับมันก็เลยเป็นผลดีนี่คือฮอร์โมนไข่เฮาที่ได้มาหน้าตาแบบนี้ครับก็ตีไปเรื่อยๆครับตีให้ละเอียดเลยเด้อครับ บัดนี้เฮาก็สิกรอกเนาะกรอกใส่ขวด พอได้ทีเฮาก็สิกรอกใส่ขวดครับทีนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนึงครับเพราะว่าเพราะว่าหยังเพราะน้ำตาลกับผงชูรสนี่เพิ่นก็สิ อ่า เข้ากันยากเนาะครับสลายยาก เนี่ยพอตีได้ทีแล้วเฮาก็สิเอาลงขวดเลยครับ เราก็จะเอาลงขวดนะครับเฮาก็มีถ้วยตวงเนาะครับ บ้านติดถนนครับก็สิมีรถแล่นแหน่ เทลงประมาณนี้เลยครับ ก็ใส่ช้อนเคี่ยลงครับ เพราะว่าไอ้น้ำตาลกับผงชูรสเฮายังบ่ ทันได้ นี่ดีปานใด พอได้ที่แล้วนะครับเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วมาขวมอีกรอบครับ ขวมขวมแบบนี้เนาะครับ เพื่อที่ว่าให้เพิ่นผสมกัน พอเฮ็ดจั่งซี้ได้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสามวันนะครับถ้าให้ดีก็ห้ามื้อเด้อครับเด้อจึงนำไปใช้งานอัตราการใช้งานเนาะครับก็ประมาณอ่าสามถ้วยแบบนี้นะครับต่อน้ำสิบห้าลิตรเด้อนะครับสาม สามช้อนแบบนี้เนาะครับต่อน้ำสิบห้าลิตรช้อนหนึ่งนี่ก็ประมาณเท่ากับว่าห้าซีซีแล้วครับพี่น้องประมาณนี้เนาะถ้าถังสิบแปดลิตรหรือยี่สิบลิตรเราก็ใส่ไปในถ้ามีถ้วยตวงก็ใส่ไปยี่สิบซีซีนะครับใส่ยี่สิบซีซีก็ได้นะครับในการผสมน้ำฉีดนะครับฉีดต้นข้าวฉีดผลไม้ของเราแล้วครับว่าจะเป็นบักซีดาเป็นหยังก็เอาตัวนี้ไปฉีดผสมน้ำฉีดได้เลยครับครับผลไม้ต่างๆของเราพืชผักที่เราปลูกเด้อถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อมรินทร์ศูนย์น้ำเพียงน้ำในเด้อครับทางด้าน Facebook แล้วก็ทางด้านของ YouTube กับอมรินทร์ Channel เด้อครับเด้อที่มีทั้งเรื่องของการเกษตร การเกษตรก็มีในเรื่องของการท่องเที่ยวใช้ชีวิตการเที่ยว แบบชีวิตประจำวันนี่แหละครับเฮาไปหยังเฮาก็สิถ่ายทอดให้พี่น้องในเมืองพี่น้องที่ติดตามมาทางเกี่ยวกับทางการท่องเที่ยวแบบออฟโรดก็ยินดีต้อนรับทุกท่านพี่น้องทางด้านการเกษตรก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้ออย่าฝ่าอย่านายอย่าฝ่ารำคาญกันเด้อฝากให้ฝากอมรินทร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ